คิดว่าหมู่สิไปทางนี้ ทางเคยไปกับบ่าวลาวฮะ บัดอนุพอได้พลาดทางตรงนั้น ห้อย
ดูดีเด้ เขาเจ้าก็มาจังซี่นะ
น้ำมัน
มันก็ทางก็บ่ยาก
ใส่ขึ้นในปั๊ม เจ็บอะไร
ลายตาและกล้องบ่าวจ่อย โยงเยะโยงเยะอยู่
<coughs>
มันยากแหละ ไปไสมาไสช่วงนี้ เพราะลมฝนตก
โดย
ทีแรกว่า ถ้ามันฝนบ่ตกนี่มันแดดห้วย มื้อออกใหม่ 3 ค่ำนี่ก็น่าสิไปได้แล้ว มันเป็นแบบนี้บ่ไหวดอก
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้
สองมื้อนี่แหละตกนะ
สวัสดีและสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพง บ่ว่า FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่าวจ่อยก็ได้มาบ้านพ่อลุงหาอีกแล้วพี่น้องเนาะ อีกวันหนึ่งพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย บ้านพ่อ ถูก สาธุ
เอารถใหญ่มาเบ่ย
ไอ้หมูน่ะไปไว้ในไสแหละหมู
ยังบ่ตาย
ไว้ในสังกะสีครับ
อ๋อ อยู่ในสังกะสีครับบ่เดี๋ยวนี้
โดย
สบายดี
สบายดีบ่าวจ่อย
โดย มา เอาหมูไว้สังกะสี
ขังไว้สังกะสี
เฮ็ดกระจูดใช่พี่น้อง
เฮ็ดเอง เก็บสังกะสีเก่า น้ำบ่ได้เต็มกระปุย ฝนตกตลอด
ไปเบิ่งหมูเพิ่นพี่น้อง นี่หมูที่ว่าเพิ่นเอาไป ว่าสิไปให้เมียเพิ่นนะพี่น้อง นี่เด้ โตก็ใหญ่อย่างไรพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นมุงสังกะสีให้หมูอยู่เนาะ ป้า มาบัดนี้ก็ได้อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่บ่าว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เออ โอ้ นี่แหละพี่น้อง
เอาไก่นะ ไปไล่ไก่ลงนู่นนะ
ได้มุงสังกะสี ก๊อกน้ำเพิ่นแล้วพี่น้อง ผู้ ว้าโธ่
แกงหน่อไม้ใส่ปลาแดกมา โอ้ย เบิดคือกระป๋องน้ำปลาครึ่งขวด กินบ่ได้ ไปหาหน่อไม้กับลูก
คือเฮ็ดอีหลีอยู่แกงหน่อไม้
เขาบัว ไป
พญานาค
คนบ่เคยใส่ นะจ้ะขึ้นมาวิทย์นี่บ่าวมา
กินบ่ได้ที่มันเค็ม
อย่าพื้นใส่ยา ตู เป็นปืนขอโทษขออภัยหลายๆ อย่าบุกอย่าเมา
อืม
ไป
ว่ากินสุก
นี่เด็กไฟบ่
สูบยาก่อน
โอ้ยานเด้อเอ้ย
เจ้าเขาบ่เปิดให้ข่อย
ก็อยู่ได้อยู่ย่านก็อยู่ได้
ข่อยบ่ได้เปิดโอ้
ไป
ปิดไว้หมดแค่นี้
ข่อยหาเปิด
แม่น
โอ้ย
อ่ะกล้องเจ้าของมาให้หมู่เปิดให้ หรือสิเอาอีกดวงหนึ่งบ่เอามาเปิดทางนี้บ่
โอ้อยากได้แล้วบ่าวเอ้ย
หึ
<laughs> อยากได้แล้ว ขอให้มันถูก
นุ่มทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
โดยอันนี้ก็เอามาไพ่ได้ไต่กินข้าวกินน้ำกลางคืน
<coughs>
ยู่รถมาแต่บ้านนี่ฮอดจัดสันน่ะอาตานะ <laughs> บ่ได้ขี่รถ
เป็นหยังจังจะอยู่
น้ำมันหมด
มันเบิด
ยู่มาแต่ ทางบ้านน้องเบนฮอดจัดสันจนเจ็บหันแอวคืนนี้ <laughs> ยู่ขี้ตม จนนอนป้าตะ ขี้ต้มจะสิว่าอยู่
มาเมื่อวานเนี่ยนะบอก
โดย
ป้า
หมอสื่อขี่ร
ต้องหิวเข่าวบ่แห้งบ่สิ
ถไปก่อน
มาซื้อไปกับไผจัน
รถเพิ่นมาแต่บ้านน้องเบนมาแต่ผุนบ้านน้องเบน พอดีไปพอนะฮะคอยไปก่อนเด้อเออไปก่อนก็ได้เฮาสิยู่เอา
ไปอยู่จ้ะ
ยู่แล้วก็ใส่น้ำมันนะฮะอ้าวกู ประมาณชั่วโมงปลายๆ ของแต่ เคยประมาณว่าคิดว่าหมู่สิไปทางนี้ ทางเคยไปกับบ่าวลาวฮะ ลุงพ่อได้พลาดทางตรงนั้น โอ้ย
พอดีได้เขาเจ้าก็มาสินะมันก็ทางก็บ่ได้ยากบ่ได้เขาเจ้าว่า
น้ำมัน ใส่บ่ขึ้นในปั๊ม เจ็บอะไร
ลายตาและกล้องบ่าวจ่อย ยงเยกยงเยกอยู่
นานๆเออเดี๋ยว
มันยากแหละไปไสมาไสช่วงนี้เพราะลมฝนตก
โดย
ที่แรกว่า ถ้ามันฝนบ่ตกนี่มันแดดนี่ห้วย มื้อออกใหม่3ค่ำนี่ก็น่าสิไปได้แล้วมันเป็นแบบนี้ บ่ไหวดอก เวียดนามมากไปบ่ได้
ไปบ่ได้
สองมื้อนี่แหละตกหนักนะ สองมื้อนี่หักน้ำบ่เต็มกระปุย ตกแบบนี้
บ่เต็มแล้วมันบ่มีหางลิ้นเด้
น้ำคั้นก็เต็มหมดลูกเต่าก็กลางคืนข้างโอ้ย
น้ำเดินนี่บ่
น้ำเดินนี่เบาเราเอ้ย
เออมันเป็นน้ำคำเนาะ
น้ำคั้นน่ะกินยาปลาร้าเรื่องบรรเทาอาการให้มัน
มันเป็นแบบนี้คุปีบ่ถ้ายามฝนน่ะ เดินนี่ หรือว่าก็เป็นปีนี้
เป็น หากเป็นปีนี้ฝนตกหลายปีนี้ฮะคันฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยังดอก ไปธรรมดา
หรือว่ามันสิเกี่ยวกันบ่รถแล่นออกแล่นเข้าหลาย แบบน้ำเมือกน้ำมันมันหรือว่าหยังมันย่อยมันเฮ็ดให้เกิดน้ำคันน้ำอะหยัง
บ่
บ่
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวน้ำคั้นน่ะเคยเป็น
มันเคยมีอยู่มันก็มีแบบเป็นอ่างเป็นอ่างมันนี้
เก่า เคยเป็น เด็กน้อยลิ้นตามน้ำเด้ มันบ่เกี่ยวกับรถดอก <laughs> มันน้ำคัน เกี่ยวน้ำพ่นขี้งัวหั่น เหยียบไป
แล้วเลี้ยงงัวหลายโพดนั่นน่ะนะ
มา งัว เขาหั่น
เลี้ยงงัวหลายแล้วขี้มันนี่เละเป็ดปาดบัดนี้ขี้ตมขี้หยังเนาะ
โดย
น้ำโคลนน้ำหยังออกมา
น้ำพ่นน้ำ มันกัดตีน มาแกะอ่อนมา มาแกะอ่อนเด้อแม่จ๋าว่ะ
โอ้กระโตกนี่ไปไว้อันหน่วยหนึ่งบ่ไปไว้อันหนึ่งบ่
โดยเอาไว้อันนึง ใส่อันนึง
เครื่องเฮือนเราก็สิประมาณนี้เนาะ
ข้าวสารก็เอาไว้ในกระถาง ไก่มักเจาะ
แน่ๆไว้ในกระถางดีแล้ว
ทางมาแต่ไส
ถัง ซื้อ
ทางคน
ทางดำนะ
ทางดำ
ไปซื้อเข้ามา
เบาแสนถือเหล็ก
เออ
เจาะน้ำพอดีใส่น้ำบ่ได้มันหัวก็เลยใส่เพิ่นเอาให้ใส่ข้าวสาร เฮาก็บ่จักในสิใส่ปะเอาไว้ใน ก๊อกน้ำอะ เพิ่นว่าเอาใส่ข้าวสารใช่เอา
อืมแม่นนะ
เมื่อเพิ่นบอกนั่นน่ะก็ใส่ข้าวสาร
แม้ใส่ข้าวสารมันก็ดี
ไก่ก็บ่เจาะบัดนี้ ลูกเต้าก็ไปหมด
<coughs> บ่อนอยู่บ่อนเซาเราก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ อยู่ตามมีตามเกิดไปก่อน เฮือนก็ คันฝนบ่หยุดตกนี่คือสิเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก แม่นบ่
โดยทางป่ามื้อนี้ทางป่าหน่อยนึง แล้วก็มือ บ่อนอนามัยบ่อนรถ บ่าวเล่าเขาหั่นแหละแถวนั้น
ทางป่าบ่
โดยป่าแถวนั้นซับทิ่มเขาว่าซับมันตายฝนตกเนี่ยมันบ่เกิดเลย ก็สิซับ
อืม
ขุดทิ่มขุดทิ่มมันบ่เกิดเลย มันหนาว
เชื่อนั่นเลย
เขาว่าคันซับหน้าช่วงฝนแล้วมันตายเลยแม่นบ่
มันตายเลยมันบ่เกิดเลย
เราเลิกกันเนี่ยในสวนจะ
มันหนาวเลย
<coughs>
โตเกียวไปตัด <laughs> มันตายเลย
ตัดปลายมันซื่อๆมันสิตายนะ
ซับครึ่งซับครึ่ง
ต้องซับรากซับหยังซี้แหละ
โดยซับหาก จานด้วยเอาอันนี้ผินนะเด้อ เอานางผินให้เจ้า
สองคนนี่บ่แล่นไปนำเขาเนาะ
ไปหาเห็ดแต่เช้า
หรือไปบ่ทัน
ไปเลาะหาเห็ดแต่เช้า
เฮ็ดหยัง
เห็ดดิน
ได้อยู่บ่
ได้บ่
ได้พอได้กิน
อืม
ประมาณ ถ้วยหนึ่งสองถ้วยนี่แหละ มันก็บ่พอได้หลาย
พอได้ให้พาลูกกินเนาะ
โดยพอได้ให้ลูก
พอได้พาลูกพาเต้ากิน
ยังดีนะมันบ่หัวนี่
โดยบ่ฮู้ว่า
ถ้ามันหัวแล้ว บ่มีบ่อนอยู่อีกแล้วฝนดินแบบนี้
ก็ใครกว่าเราอยู่เทิงที่แรกอยู่แล้ว
ดีกว่าตอนอยู่เทิงเฮือนน่ะบ่
ปลาดีหลายบ่าวเล่าเอ้ย
<coughs> ดีหลายว่าซั่น
โดยคือว่าผู้ใหญ่ถามเฮาก็บอกว่าดีหลาย
อืม
อยู่ต่ำบ่ได้เสี่ยงคันว่าอยู่ในหันเลยจักมือก็สิตกลงใส่คันไดลูก มันชูเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่คนแบบนี้แฮ่งมื่นคันได
แม่น แม่นแม่น แม่นเขาเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเยอะก็เจ็บญ้อน
เว้าหลายก็เมื่อยลูกหลายคนแหละ บอกคนนั้นกับคนนั้นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงหาเมื่อยเอง
ห้วย อืม
หายบ่เป็นดอก
แม่นเลย
บอกคนหนึ่งกับคนหนึ่งติ
หายก็มัน บ่ได้รู้จักอีสัง นี่ก็ดีแล้วอยู่ตาม แต่ยัง ยากยามฝนเนี่ย มันลงไปหาเลาะดินก็บ่ได้น้ำคั่นป้องกันน้ำคั่นไว้นี่ก็พูดหนึ่ง <laughs> ยานมันกิน
คืออันนั้นได้มาทา ที่ถึงเบอร์28
มามื้อหน้านี่อย่าได้ซื้อแนวอันจับแมงวันมาให้เขาอีกอยู่นี่
ที่ถึงเบอร์28 มาทา
เห็นแมงวันแล้วกินหลายกะดอกกะเดี้ย
แมงวันละ
บ่จ่อยจัดให้แหน่เด้อ
โอ้อยากได้แสงไฟอะไรบ่าวเอ้ยเว้า <laughs> นี่คือบอกผู้ใหญ่เพิ่น คือบอกผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเล่ายังได้แสงไฟยังอันหนึ่งนั่นแหละพอได้ไต่หุงบ่กินข้าวอันนี้ก็ใช้หม้อไฟ
จะได้แสงไฟบ่
โดยได้ อยากได้แสงไฟ พอได้ไต่
แสงไฟก็พู้นแหล้วมื้อหน้ามื้อในพู้นแหละ
โดย
มื้อนี้มันบ่ทันแล้วมื้อนี้มันค่ำแล้ว
โดย
ข้ามฝนก็ตกอีก
ฝนก็ตกทางเข้ามานี่ก็โอ้ยขนาดรถใหญ่นี่ยังส่ายเลยเดะเดี๋ยวนี้
ไปบ่ได้แล้วรถใหญ่เนาะ
มันส่ายแล้ว นี่แล่นออกแล่นเข้าแต่ก็มาแต่ละเทื่อมันบ่ส่ายมีมื้อนี้มันส่ายแล้วเริ่มส่ายแล้ว
โดย
ทางมันเมิน
ส่ายก้นน่ะเออ มันสิลอยไปเลยหั้นนะเดี๋ยวนี้
มันอยากตีท้าย
มันเปื่อยทางเนาะ
แม่นอยากลอยไปเลยเดะคืองูหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แบบที่ดินนั่น ดินมันจับตีนหลายหั้นนะ มันมื่นไปเลยมันลื่น
โดย
คันตกอีกจักมื้อสองมื้อ มาบ่ได้แน่นอน รถใหญ่นี่
แม่นแล้วถ้ามันลินนี่
รถจักรก็ยังไปยาก
ยันได้มารถจักรอยู่บ้านนี่คันเป็นแนวนี้
สูงสุด3มื้อมันเคยตกตะกี้เคยลิ้น
รถจักรนี่คักนะรถจักรนี่ เนาะบ่าวจ่อย
ล่มนะ
ลมคักเนาะ
<laughs>
ว่าเมื่อวานยังอันนั้นและไอ้แย่
รถเราจอยก็จนได้โจมบอนสีขาวปากทาง
เราจอยได้จุ้งบ่เล่าอันเนาะ
ทางแดง
อันเนาะยังได้กี่นิดนะ
โจ้วานนี่ป้า
ขับบ่ไหวซื่อๆเมื่อวาน
ทางครับ จุดเจ็บพันแอว
ให้ครับไว้นั่นนักนะ
ขับไวก็สิเจ็บอยู่
ตีถ่ายลงลง
ใคร เรา
ลงนำกับบ่ทัน
เราจือจะเจือกบ่วัน
นี่รถคนนี้ลง พากันลงกันในเดินน่ะเด้
<laughs> เจ็บนะ
ดีแต่แบบขับเอาไว้มันตีท้ายเลย
อ๋อ ตอนเมื่อบ่
ตอนสิไปอะไร
โดย
ลงทางนั่นเด้ไปฮอดเที่ยงเขาแล้ว
ในมองทางอันนั้นเด้ มองทางลัดนะ
โอ
ไปฮอด้เที่ยงเขาแล้วพากันกลับออกมาเด้บัดนี้
มันเมินมันเมิน มันเมิน
ดีแต่บ่พากันย่างกันลอยควบน้ำห้วยอีกไปฟังกัน เฒ่าน่ะเว้าพอแห้งอีกแล้วมื้อวานนี้
โดย โอ้ยน้ำมันหลายอยู่แล้ว
ผู้หนึ่งแห่งว่าสิ เฝ้ารถดอกว่าซั่นซุมเจ้าไปโลดก็สิเฝ้ารถก็ได้ว่าซั่น
เราอะย่างนำหัวทางไหนไปแล้วแหละเราอะ เออน้ำผัดน้ำยังมาสิ
บัดอีนายตลาดน้อยไปทางนี้ คือสิน้ำบ่หลายบ้านนี่นะถัดไปทางนี้ก็สิดี เห็นเรามาตอนแรกว่านในตลาดน้อย
เมื่อนี้กันคนน่ะก็มาเนาะยังไม่ได้หลายไป
มาแต่ว่าเขาอยู่ฟากนี้
เอออยู่ผ่านนี่บ่ เราก็ว่าทางบ่ได้เนี้ย
บ้านมักเบ็น บ้านมักเบ็นใหม่
น้องเบนใหม่น้องเบน
หรือ น้องเบนใหม่อยู่ทางใดอยู่ภาคห้วยทางนี้บ่
โดบ้านน้องเบนเลยจัดสรรนั่นน้องเบนใหม่
น้องเบนใหม่จัดสรร อยู่หว่างใดว่าจัดสรร
เลยคำตองลองหั่น
โอ้ยจากสันนั่นคือว่าแถวนู้นทางอะไรทางบ้านทางนี้บ้านทางนี้เขาไปได้
เลยคำตองลอง บ่แม่น บ้านน้องเบนก็หลายบ้าน7 5 6 บาท4 5 บาทนะ บ้านใหม่ก็คำตองลองนะบ้านตัวเขาไปทางลัดนั่นเด้บ่จอย
อืม
นั่นแหละคำตองลองบ้าน10ไปหลัง เก้าหลัง
สิลงก่อนนั่งนั่นนี่ค่อย สร้างรถได้นี่
มันครับต้องลอง
เลยคำ
ตายฝนมันแห้งแห้งบัดนี่
ลูก
เอาไปในกระเปียกนี่อะไรนี่
แม่น
มาสบายจอยครับ
มันคำต้องลอง วันนี้พุ่นเลยเนาะเพื่อสิได้เมียก็ถึงเดิมแล้วบัดนี้ตัวดินแห้ง
แกงอยากให้มาไหวแหละบ่มีแกงหน่อไม้ก็บ่เป็ดนี่
โอ้
ลูกก็แกงก็บ่เป็ด
ลูกก็แกงมาเป็น
แกงแล้วก็เบิ่งโอ้เขาเบื่อหลายโพด
<laughs>
<laughs> แกงหน่อไม้
แกง
ประมาณบ่ได้บ่เคยแกงมัน
แกงหน่อไม้ให้ลูกกินก็บ่เป็นบาด แต่ละเทื่อเฮ็ดกินหยังจะให้ลูกกิน
กิน เคยกินอยู่มัน ช่วงนี้อันนี้ลูกใส่เฮาก็ตอกสังกะสีนะฮะแล้วก็ลูกใส่
อ๋อลูกแกงให้กิน
แล้วก็ลา โดย
อ๋อ
ลูกแกงให้กิน
ลูกแกงให้กินแล้วโหจักจางจักเค็มเลยเนาะเด็กน้อย
ติบ่เป็นแล้วมันน้อยๆมันบ่จักหยังติบ่เป็นแล้ว
ก็กินไปนำ
กินแล้วอยากหายเลยเขาหัว <laughs> อยากหายลูกแกงแล้วเขาหัวว่าบ่ได้มันน้อย
เขาเฮ็ดให้กินเลยเนาะ
โดย
เจ้าของก็คาเวียก เฮ็ดอย่างนึง ตกใจ
ตกใจหยังก็เดี๋ยวนี้
กูอามาที่เดือมา
คาเวียกคางานพี่น้องเอ้ย ทาง เฮ็ดเถิงบ่ได้มุงเถิงบ่ได้นั่นน่ะ
มุ่งตอน 10 โมงครึ่ง
อ๋อ
แล้วก็พร้อมแล้ว
ตากฝนตากฝนมุงเลย
มันก็มันช่วงมันเช้า
อ๋อมัน
ช่วงมันเช้าก็มุ่ง มันเช้าเช้าตกแล้วก็มุ่งบ่ได้หลายดอกหกแผ่น ข้าวเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
โดย
ตอกตัวนั้นตอกชนนั่นชนนี่แล้ว
โดยถ้าเพิ่น เอาตะปู ทากตะปูเพิ่นซื้ออยู่เมือง
อยู่เมืองชนบ่
หาก็แล้วแต่สาว กลัวมั้งเจ็บขานั่งลม นั่งลม
อยู่กับลูกแกงนม ว่าสิแกงหน่อไม้ก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยให้ลูกแกงตอนสุดท้าย ลูกจะใส่หยังแหน่หลายอย่าง บัดนี้เป็นเค็มกินบ่ได้ สวน
เจี๊ยดื้อมั้งเจี๊ยดื้อ
อยู่กับลูกแบบนี้บ่ได้ให้บ่ลูกคุมื้อนี้ก็ได้
ให้กลางคืนนี่เจ็บเจ็บตีนนี่
อ๋อ
มันคัดกินนะให้
มันแล้วแล่นไปใส่น้ำคัน
ซื้อยาปลาร้าเรืองแก้ปวดคืนนี่ กินเม็ดหนึ่งแล้วก็
มันเท่าบ่
มันเข้า นอนเลยเอาไผ่คางตีนมัน
ห่วยเอาไผค้างผู้
คางให้มันเช่าขั้น
โอ้
คางคางหน่อยหนึงคางค่อยๆแล้ว <laughs> คางไปมันเศร้าแล้วก็
ว่าดอก เอาขนาดเอาไผค้างมันสิบ่ฮ้อนฟูดสิบ่
บ่ ฮ้อน มาเอามือเปะไว้ในนี้เลยมือ พอๆนี่
อ๋อแปะ
เปะไว้ประมาณฮ้อนๆก็เอาออกอีก
ให้มันอุ่นๆน่ะเนาะ
โดยให้มันเศร้าขั้น
อืม
มันขั้นกะ คางอีก
แม่นๆๆนอนก็บ่ได้ผันบ่คืนนี้
ใจบ่เล็กว่ะ
ฮะ
จะทำเหล็กบ่
บ่แล้วนอนบ่ได้ผันบ่เจ้าน่ะ เจ้าผันอยู่บ่คืนนี้น่ะนะ หรือว่าบ่ได้ผันหยังเลย
พัน
ผันหยัง ผันว่าอยู่รถบ่
พันอยู่
หรือว่าผันเห็นเมีย
เฮา พันเจ้านะเฮาสิบอกบัตรเจ้าปิดอันนี้เฮาสิบอกคันเจ้ามักซื้อเลข
อ๋อ
คัน
บ่ได้มักดอก
บ่มักแล้วก็บ่เป็นหยัง
แต่เจอ
จักเลขจะว่าความพันซื่อๆ พันว่าขี่ลูกหรือว่าขี่ไผ ใน จักบอนใดเต็มหมด ความพันนะ
ฝันคืนนี้บ่
โดย
เมื่อคืนนี้เลขออกเด้เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้
จักเลขอีช่างออกขึ้น
เลขควย
เลขควาย อ๋อออกเลขควาย
เฮาก็ เห็นมันลงในเพจในไลน์จักแม่นบ่แม่นดอก
โดยนั่นแหละ
นี่แหละพาลูกกินข้าวแกงหน่อไม้ไปหาอยู่ใช้หน่อไม้นะ
ไปหาอยู่ลูกนี่แค่นี้ไปหาเลาะ
อ๋อหน่อไม้หยังอันนั้นนะ
หน่อไม้เพก บ่มีแนวกินแล้วก็ไปหาเลาะ
หน่อไม้เพชร
หน่อไม้เพก หน่อไม้เพก
มันบ่ได้มีหนามหรอวะ
บ่หน่อไม้เพก
นี่ก็บ่มีน้ำไม้ไหลน้ำไม้บง
หน่อไม้บงหน่อไม้หยังก็บ่มี
บ่มีหน่อ
อ๋อ
ไม้บง
หน่อไม้เพชรที่ว่าเป็นมันออกในดินมันชี้ขึ้นชี้ขึ้นเป็นช่องๆนะบ่
โดยมันสิอยู่แถวหินนั่นเด้
อ๋อ
หน่อไม้สิอยู่แถวหินนะ มันชิซาชิซาชิซา
ฮะ อืม ไปกัน สิขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็เว้าดนเลย เนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย
แม่นบ่มีหยังหลายแต่20กว่านาทีแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะก็มา
อัปเดตเนาะ
อัปเดตแล้วก็มาแจ้งข่าว FC เนาะข่าวบ่าวสวนเพิ่นนำ
แม่น
เรื่องที่ไปเมื่อวานนี่แหละ เนาะไปตกระกำลำบากนำกันแต่ก็ไปบ่ถึงจุดหมาย
แม่น
FC ก็คอมเมนต์มาว่าเอาวันพระวันศีลก็พากันไปเนาะว่าซั่น
<laughs>
โย่เฮาว่าวันศีลเพ็งเด้อว่าบ่แม่นวันศีลดับบ่เป็นหยังดอกว่า
อืม
ยังไปคอมเมนต์ตอบเขาอีกอยู่แล้วมันเบิ่งปฏิทินมันบ่แม่นได้ศีลเพ็ง
มันสินดับ
ศีลดับพี่น้องเอ้ย
มันสินดับ
ก็บ่มีไผเว้าเลยอันผู้ใหญ่ที่ว่าไปนำกันนะก็ดี
เฮาก็บ่ฮู้เลย
ผู้เฒ่าที่ไปนำกันบ่มีไผฮู้เลย มีแต่ไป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 อยู่อันหมอสื่อหมอลำนะก็ดี
ฮู้
<laughs>
<laughs> เฮาก็ว่าวันศีลเพ็งได้
หน้างิกหน้างอบ่ได้ให้กันอีบ่กับหมอสื่อนี่ เราบ่ได้ให้แล้วบ่ได้เครียดอีบ่
ให้หมอซื้อก็ให้เฮาเฮาก็ให้หมอซื้อ
คนต่อให้กันเด้
<laughs> ให้ให้เลยก็ดีให้ดี
เอ
เข้าใจดีอ่ะ
อ ได้
อ่
เคย
ก็เบิ่งหมูเกลือขาวมันอยู่บ่หมูน่ะ
า
คือเกลือมันอยู่
เกลือมันอยู่ได้เบิ่งมันได้ น้อยมันสิบ่ฮอดมื้อฮอดวันได้เฮ้ย
มันสิตุยก่อนเด้ มันสิได้กินก่อนเขาเด้อ
โดย
โอเค
ก็สิได้จบคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะฝากเป็นกำลังใจเนาะให้พ่อลูกห้าพี่น้องเอ้ย
แม่นก่อน
ให้เพิ่นสม หักสมหวังนั่นแหละสมกับ ลูกเมียเพิ่นเนาะกลับมาอีกนั่นแหละแต่ว่ารอให้มัน ฝนเซาตกก่อนให้มันแดดมันแห้งก่อนจักหน้อยหั่นนะ เนาะ
โดย
อดเอาเด้อ
โดย
อดเอาอยู่กับลูกไปก่อน
โดย
เดี๋ยวฮอดมื้อมันหักสิได้มาเองดอก
โดย
อืม
ที่เฮาก็จะไปไวนี่มันก็มีปัญหาหลายอย่างแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยจะไปไวๆแน่หั่นนะ
ไป
เนาะ
สวัสดีเลยสบายดี
สบายดีสบายดี
อ้าวสบายดี
โดย
สบายดีบ่จอยสบายดีเอ่ยไล่
โด
โดยโดย
ยสบายดีคือกัน
อยู่ดีแห้ง
สบายดีคือกัน
มันยืนมันยืน
เนาะ
โดย
อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บ
สาธุสาธุสมพรปากเนาะ ไป
นี่แหละพี่น้องละเฮือนทางเพิ่นก็เพิ่นได้ทุบ ปูน เก่าๆ
อ๋อบ่เป็นหยัง
ปีกล้วยก็บ่มา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีอยู่ในเรือน
นี่แหละพี่น้องเนาะฝันได้ทุบ
แต่บ่ได้กินดอก
นี่แหละพี่น้องเลยเนาะโอเคจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีและสบายดีสบายดี